On the outside.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง BewKung แล้วนะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับคลิป Minecraft SurvivalStory อี พี ที่ แปด หรือ เจ็ด นี่แหละ น่าจะเป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะ เพราะว่าวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแนวไหนดีนะ เพราะว่าอาจจะพูดเร็วหน่อย อาจคลิปดึกเหมือนเดิม อาจคลิปดึกเหมือนเดิมอีกแล้ว ตามเวลาครับผม คืออาจตั้งแต่ตีสามเลย ตีสองตีสามก็คือช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยกลับมาทำคลิป เพราะว่าตอนยังไม่ได้ห้องแบบสมบูรณ์ เป็นห้องส่วนตัวยังไม่ได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขามานอนด้วยเนาะ พอดีก็คือแบบว่าเขานอนกัน ผมก็เลยเสียงดังไม่ได้ เขาอาจจะรำคาญก็ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรในครอบครัวอยู่แล้วนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดาครับผม การที่อยากทำคลิปอยู่คนเดียว อยู่ในโลกส่วนตัวมันก็คือว่ามันก็ดีแหละ มันเป็นความสุขของเราเนาะ แล้วแต่คนชอบ ครับผมเดี๋ยวพาไปดูฟาร์ม พาไปดูทัวร์กันก่อนเลยดีกว่า วันนี้ก็คือฟาร์มที่สร้างต่อจากคลิปที่แล้วนะ มันก็ได้เป็นแบบนี้ที่เรียบร้อย ก็คือเดี๋ยวพาไปดูฟาร์มด้านล่างกันว่ามันใหญ่มากเลย รู้สึกว่าเก็บได้หลายอัน ถือว่าคุ้มนะ ทำฟางไว้เรียบร้อย ก็คือช่วงนี้คอนเทนต์นี้ก็ วันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับการตกปลากันเลยนะครับผม ไม่รู้จะได้ตกตรงไหนเนาะ เดี๋ยวเราตกนี้เลยแล้วกัน เออ ต้องแบบนี้ เราจะมาตกปลาในคลิปนี้กันนะครับ ว่าจะได้อะไรในน้ำมั่ง ก็มาลองพิสูจน์กันดู ถ้าคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำเกมเกม Minecraft อยู่อย่างเดียว โดยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำเกมอื่นมั่ง แต่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะตอนนี้ก็อยู่ห้องเขานอนกันแล้วผมว่าเสียงดังไม่ได้ด้วยช่วงนี้ ถ้าผมได้ห้องส่วนตัวคนเดียวแหละ ผมได้ทำคลิปได้ดีอย่างประสิทธิภาพแน่นอน ตอนนี้ได้ปลามาแล้วหนึ่งตัวนะ มาตกตรงนี้ก็ได้ดีกว่าเนาะ <laughs> มันไม่สมจริงเลยไปตกบ่อเล็กซะเลย ดูซิมีอะไรจะดรอปเปล่า เดี๋ยวเรามาตกปลากันดูเลยคลิปนี้ เนื้อเน่าครับผม เนื้อเน่า เนื้อเน่า เมื่อกี้ได้เนื้อเน่ามา เนื้อปลา ปลาการ์ตูน ปลาคาร์ฟ มั้งนะ สีมันคล้ายๆเกิน ไม่ได้มาเล่นมานานแล้วด้วย ช่วงนี้แบบว่า ก็เท่าที่ผมเล่าไปนี่แหละ ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่รู้มืดยังกับบ้านอย่างเนาะ ยังตกปลาได้เรื่อยๆนะผมอะช่วงเนี้ย ก็คือทำไปเรื่อยๆ อยู่อย่างเงี้ย ดูซิมันจะมีของ drop มาให้เราเปล่า เราได้ปลามาตัวได้เนื้อเน่ามาชิ้นหนึ่ง อ่าได้ปลาตัวเดิมครับผม ได้ปลาตัวนี้มา นี่ครับผม เราจะมาฟาร์มเอาปลาผม ตกปลาผมเมื่อตกปลาในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> ผมมีไม่มีคอนเทนต์ไหนที่ทำได้มากที่สุด มาเดี๋ยวเรามาตกตรงนี้กันเลยดีกว่า ข้างฟาร์มข้าวแล้วกัน อันนี้ก็ตกปลากันเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผมมีว่าผมคราฟโล่มาตั้งแต่ตอนขุดถ้ำต่อจากคลิปที่แล้ว ก็คือไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้มีการโกงใดๆทั้งสิ้น ว่าผมเล่นมาก่อนแล้วไง ก่อนจะทำคลิปก็เล่นมาก่อน เพราะว่าเล่นมาก่อนนี่คือมันก็ทำไปเรื่อยๆแหละครับ เดี๋ยวมันก็ไว นี่เราได้ปลาแล้ว เป็นไง
ว้าว
อย่างจ้าบเลย บอกได้คำเดียวว่าอย่างจ้าบ มันยังมันยัง ถ้ามืดแล้วก็คือจบเลย ได้ปลาเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ตั้งสามสี่ตัวละ อันนี้คือรอมันมาครับผมปลา เรามาทำคลิปเกี่ยวกับตกปลาในเกม Minecraft กันดีกว่า ไม่เคยเคยตกปลาของจริงอยู่แต่ว่าไม่เคยทำเนาะ อืม ประมาณนี้แหละผมก็เดี๋ยวก็ต้องไปนอนเนี่ยมันก็มืดละขี้เกียจไปตกกลางคืนนะเนาะ เดี๋ยวพวก monster มันจะมาทำลายบ้านเรา ก็คือเราได้อะไรมาบ้าง หินนี่เอามาเยอะแยะเลยต่อจากคลิปก่อน คลิปที่แล้ว มีดาบเหล็กด้วยนะ จะไม่ผิดมีชุดเกราะเหล็กครบชุดเลย ตอนนี้ก็ขอนอนแบบของจริงบ้างดีกว่า อ่ะล้อเล่น เรานอนในเกมดีกว่า เราจะนอนของจริงทำไมเนาะ <laughs> พูดเล่น แหม เรานอนในเกม นอนพักนอนก่อน เดี๋ยว monster มันเกิด เราพาไปชมบรรยากาศหน่อยสิ ว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้าง อะไรเก็บบ้าง ก็มีเสียงมามุมหรือเปล่า ใช่ไหมอุ้ยมีไข่ไก่ตั้งสิบหกลูกเลยแหละ ปลาลองปลาดูมีไก่ออกเปล่า โอ้มีออกสามตัวครับ จังหวะนี้ทำไง ตอนนี้ก็คือ ก็คือ มาฟาร์ม ฟาร์มสัตว์เดี๋ยวผมจะแยกสัตว์ไป ถ้ามีเชือกอยู่ ผมมีเชือกอยู่นะ เดี๋ยวค่อยจะทำฟาร์มแยกต่อจากคลิปต่อไปเลย แต่ผมไม่ได้ทำ Minecraft โดยตลอดเลย เขาจะทำแนวเกี่ยวกับอย่างอื่นบ้าง มีอย่างอื่นก็ต้องทำก็คือทำได้เลย ถ้าคิด ถ้าคิดว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ออก มันจะง่ายกว่า โดยส่วนใหญ่ ผมว่า ผมอยากจะทำแต่ใจอยากจะทำแต่ว่าคนนอนอยู่ในห้อง เขายังไม่ได้แยกห้องเป็นทางการ ถ้าแยกห้องแล้วผมคือแบบจะสบาย จะชิล ใครจะบ่นจะว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าเรื่องธรรมดา คนมีความสุขเนาะ ความสุขของเราไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะโดยส่วนใหญ่อะ มันก็มานี้แหละครับ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องกันต่อเลย มีปลามาอีกแล้ว โอ้ ได้หนัง ได้หนัง ได้หนังมาอันนึงครับผม คือมันเป็นอะไรที่ออกง่ายมาก ขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมที่เป็นเนื้อ เป็นตกปลาน่าจะใช้ได้ ว่าจะได้สักกี่ตัวเนาะ คลิปนี้ มาละ มาละ เริ่มมาละ อ่า ได้ปลา ได้ปลาไว้กินละ ได้ปลากินละ ตอนนี้เหมือนจะทำได้ อี พี ที่แปดหรือเจ็ดนี่แหละ เจ็ดหรือแปดนี่แหละ ก็จำไม่ได้ ไม่ได้มาทำตั้งหนึ่งอาทิตย์ จะครึ่งละ กว่าๆ กับอีกสี่วันเนาะ หนึ่งอาทิตย์กับอีกสี่วัน เพราะว่าผมยังเก็บหางบไปเรื่อยๆเนาะ คือเราได้แค่นี้มันก็ทำได้ มันพอเราทำคลิปได้ตั้งเกือบจะเดือนหนึ่งละ บนโน้ตบุ๊กของผมเลย โน้ตบุ๊ก ไอ ห้า ลูกรักของพ่อ <laughs> ลูกรัก ตอนนี้ก็ได้ปลาปักเป้ามาตัวนึง นี่ก็คือของที่ใช้อยู่ในปัจจุบันคือนับโวเหมือนเดิมเลย ค่ายนับโว ที่บอกไปในคลิปก่อน แต่เมาส์อ่ะยังใช้ตัวเดิมไม่มีมาโคร เป็นตัวมาตรฐานตัวดั้งเดิมเลย รอให้ใช้ให้พังก่อน เขาแถมมา ว้าได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ว่าผมรองเท้าความสามารถเหลือครึ่งเดียว รองเท้าหนังครับผม คือมัน drop ของได้ดีมาก แต่ไม่ได้แย่เลย เฮ้ยมาละมันมาละ ปลาแซลมอนนะผม ได้ปลาแซลมอนมาเหมือนเดิมเอ้ยมาไวจริง ปลาตัวนี้อีกแล้วเป็นตัวที่แปดละ เดี๋ยวเราจะมาบอกสรุปกันเลยว่าจะได้ของอะไรบ้างในคลิปนี้คลิปนี้เหมือนจะไม่ยาวนะ เหมือนจะไม่ยาวเออเมื่อกี้ผมทำพลาดจริง กะจังหวะไม่ได้ แต่คลิปเนี้ยจะจะมาสรุปกันว่าจะได้คุ้มไหม เรามาฟาร์มการตกปลาวันนี้แล้วกัน มันจะ drop อะไรบ้าง ตอนนี้ก็คือได้ปลาปักเป้ากับรองเท้าหนังกับปลาแซลมอน แล้วก็ปลาตัวสีน้ำตาลเมื่อกี้ มันมาละ อ้าได้ปลาตัวนี้มาอีกละ นี่ตกปลาแบบนี้ก็ได้เนาะแจ๋วดี ก็คือเราทำอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆมันจะได้อะไรบ้าง เราก็คือทำงี้ไปก่อนนะคอนเทนต์ แต่คลิปต่อๆไปถ้าแบบนี้มีเวลาทำเราก็จะไปออกล่าประจนภัย ในครั้งใหม่แล้วกันเพราะว่า อยากต่อสู้บ้างละ monster แต่ไม่มีของเสริม แต่ตอนนี้ผมมีโล่กับดาบมันก็พอจะใช้งานได้ นี่นะกด เอฟ ห้า ดูโล่นี่ตั้งได้หล่อมาก นี่นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย โคตรเฟี้ยวบอกเลยโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวจริง รอบนี้เหมือนจะคุ้มมากเลยเวลยี่สิบเอ็ดละตั้งแต่คลิปแรกเลย อี พี ที่หนึ่ง นี่ ผมก็ไม่เคยตายเลยฟาร์มของอย่างเดียวไม่เคยตายเอาชีวิตรอด ถ้าผมตายคือเวลมันจะหาย ไม่มี no drop นะไม่มี no drop ใดๆทั้งสิ้น ของตกคือตกเลย อะไรประมาณเนี้ย ว่าเราจะได้อะไรบ้างวันนี้ อ้าวได้ปลาได้ปลาผมได้ปลามากินแล้วรอบนี้ไม่ต้อง พึ่งพาเนื้อหมูอีกต่อไป เพราะว่า ดูพระอาทิตย์ตกดินยังเอ่ยยังยัง มาละเริ่มมาละ ได้ปลาครับผมได้ปลาตัวเดิมอีกแล้ว กดตัว E ดูซิว่าได้ได้แบบนี้มานี่ได้ปลาพวกนี้มา ก็พอกินได้ครับ ก็พอทำเป็นประโยชน์ได้ปลาปักเป้าก็มีนะ ไม่รู้เอามาทำไมเนาะติดพิษหรือเปล่าจะไม่ผิด อ้าได้ปลาปลาคาร์ฟป่ะผม เราจะมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างในคลิปนี้ <laughs> แต่ปลาตัวนี้แม่งเยอะสุดละ ปลาสิบสองตัว ได้เยอะมาก ไม่คิดจะ drop อย่างอื่นเลยเหรอ drop เป็น diamond สักชิ้นสองชิ้นก็ดีเนาะ drop เหล็กก็ได้ เอาอะไรมาก็ได้ ขอแค่มีของ แต่เนื้อเนี่ยอาจจะได้เยอะละ รอบนี้เหมือนจะคุ้ม คุ้มค่าจริง ประมาณสิบนาที เก้านาที ก็คือได้ ประมาณนี้เลย เราตกใหม่ดีกว่า ตกใจนึกว่าปลามาแล้ว นึกว่าเหยื่อมาละ ก็คือว่า จะมีอะไร drop หรือไม่ ก็มาลองดู ก็มีโพไซดอนอยู่ใต้น้ำด้วยผมสาเหตุที่ไม่อยากลงไป เห็นไหมมันมีโพไซดอนอยู่ในน้ำ ซอมบี้ในในน้ำแหละ ปลาสีน้ำตาลอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว drop บ่อยเกินนะปลาตัวนี้นี่คือเป็นของกินเลยเนี่ย คลิปนี้เหมือนจะได้ของกินเยอะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ย่างแล้วกัน มีอะไร drop มาบ้าง มีไหมมีไหมมีโอกาสจะ drop ของดีไหมเนี่ย เผื่ออยากได้ของดีก็ได้อยากได้เป็นดาบอะไรอย่างเงี้ย เนื้อปลาผม ก็คือได้เนื้อปลามาเหมือนเดิมเลย มันไม่เกี่ยวที่บ่อหรอกเนาะ ก็คือเราได้อะไรมาบ้าง คลิปนี้เราจะจะมาสรุปกันเลย อันนี้ก็คือการแนะนำเทคนิคการฟาร์มปลา ไปฟาร์มอาหารในชีวิตรอดแล้วกัน ว่าจะปิดคลิปแล้วนะ คลิปนี้อาจจะไวหน่อย ก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็คลิปนี้ก็คือผมได้ของที่ตามต้องการมากพอแล้ว ตอนนี้ก็คือได้เจ้าปลา
Wow!
ตัวนี้ปลาหลากสีกับปลาแซลมอนรองเท้าปลาปลากระเป้าแล้วก็หนัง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 สัตว์ด้วยผมแล้วก็เนื้อปลาผมเนื้อปลาดิบก็คือคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผมหายจากกันไปนานแล้วสิคิดถึงสินะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Two thousand years later.